สวัสดีค่ะ โอ้ย
ได้จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
<laughs> อ่าตอนนี้เรากันอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ที่พักของเราที่เมืองนาโงย่าค่ะ
ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ใช่แล้ว
เช้านี้เด็กๆตื่นเต้นเป็นพิเศษนะคะ เพราะอะไรคะ หิมะตกหนักทุกอย่างขาวโพลนไปหมดเลย นี่แค่ประมาณครึ่งคืนเองนะ
ใช่
เมื่อคืนเรายังกลับมากลับมาบ้านมันยังไม่ตกเลย ตอนนี้นี่โหท่วมอ่ะ รถนี่ดูหลังคารถค่ะ
ดูคันนั้นดิ
เออ
เครอะค่ะเครอะไปด้วยหิมะปะ
<laughs> อ่ะ
วันนี้นะเรามี
นี่นี่ปั้นปั้นได้เลยเหรอลูกอืม snowman ได้เลยเหรอ
Snowman ได้นะเนี่ย
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะเที่ยวที่ไหนคะ
ที
ที่ที่เมืองอิเซะนะคะไปงั้นเรารีบดีกว่า
่โทบะนะคะไปดีกว่าเพราะว่าเรามีเวลาต้องขึ้นรถไฟแบบเป๊ะ
เออต้องรีบขึ้นรถนะ
เลย
<laughs> ดูเด็กๆสนุกสนุก
ๆใกล้ๆเดิน
อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีนาโกย่าฮะ เราจะไปอิเซะยังไงฮะ
เอ่อถ้าใครเดินทางโดยรถไฟนะคะก็ให้หาป้ายสถานีคินเทสึไลน์เนี่ยค่ะ
นี่ฮะโอเคค่ะ
สามารถไปได้
รถไฟ
เสร็จเลย
โอเค อ่ะ ไปเรารีบหน่อยแล้วกันไป อ่าคินเทสึไลน์ค่ะไป พอถึงขบวนคินเทสึไลน์แล้วเนี่ยนะคะแนะนำให้ซื้อ
ใช่ค่ะ
pass
ใช่ค่ะ
เอ่อคินเทสึ Rail Pass นะคะ ใช้งานได้ห้าวันใช้ห้าวันเนี่ยคุ้มที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะว่าแค่วันเดียวเนี่ยไปกลับก็ราคาก็เกินแล้ว อย่างเป็นหิมะขาวโพลนหมดเลยค่ะเกสตอนนี้เราถึงเมืองอิเซะแล้วนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวศาลเจ้าเมืองอิเซะนะคะ เขาเรียกว่าเป็นศาลเจ้าที่ถ้าพูดถึงประเทศไทยที่ไหนศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
วัดพระแก้วไหม
อ่าที่นี่คือศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นศาลเจ้าคู่บ้านคู่เมืองของญี่ปุ่นเขาเลยค่ะ
ญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะศาลเจ้าอิเซะค่ะไปค่ะ แล้วก็ในจังหวัด Mie เนี่ยนะคะ มีเมืองมัตสึสกะ ซึ่งเป็นเนื้อชื่อดังอ่ะของคนไทย โอ้โห
คือเนื้อเขาจะลายสวย
โอ้ดูละละลายละลาย อยากกินไหม
อ่ะก่อนจะถึงศาลเจ้า ISE Jingu นะคะก็จะมีถนนสาย
อ่า
shopping street เล็กๆนะคะให้เราได้เดินช้อปปิ้งหรือหาอาอาหารรองท้องขนมรองท้อง
นี่ เออ เออ นี่ค่ะ ร้านก็น่ารักนะคะเนี่ย โอ้โห นี่ก็จะมีบ้านแบบญี่ปุ่น บ้านไม้ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะ เออ แล้วก็
ตอนนี้หอมเนื้อย่าง
เป็นร้านนั่นน่ะ หอมตัวอย่างมัตสึตากะเปล่าอ๋อมีเกมนี่นี่มีเกมเกมเล่นกัน เกมยิงปืน โอ้โหอุ้ยเกมเขาเก๋ว่ะ ฮะ เป็นกล่องขนมอ่ะ ของเล่น ของเล่นญี่ปุ่นโบราณน่ะ ฮะ
อันนี้เป็นโบรดน้ำ
ฮะ ไหนโบราณน้ำ โอ้ยน่ารักสุดๆไปเลย อันนี้เป็นแบบโบราณเนาะ เออ อุ้ยอันนี้น่ารักค่ะ <laughs> หมูน้อย เออ น่ารักจริงๆอ่ะ
ไม้
เออ อันเนี้ยดูดิน้ำตาล น้ำตาลปั้นเนี่ยโอ้โห แบบโปเกมอนโปเกมอน น่ารักลืมบอกชื่อถนนไปนะฮะ
ชื่อโอคาเกะโยโคโจค่ะ
อ๋อโอเคค่ะเนี่ยโหมันชิลนะฮะวันช่วงที่เรามาเนี่ยคนคึกคัก
ชื่อนี่แบบ
เขามีที่ที่นั่ง
มากนั่งร้องนะ เออเนี่ยนั่งดื่มชากันไปเนี่ยพูดคุยกันไป
ไม่มีเม็ด
ฮะส้มที่นี่ไม่มีเม็ดเออใช่วันก่อนกินไม่มีเม็ดอร่อยมาก
อร่อยมากแต่บางพันก็น่าจะมีเม็ด
เออใช่
หนูระหว่าง
คึกคักค่ะคึกคักทีเดียว
ระหว่างพูดหนูก็มอง
อ่า โอ้นี่ระหว่างนี่แป๊บเดียวนะฮะก็ถึงสุดถนนแล้วแต่ว่ายังเดินไม่ทั่วดีนะ ข้ามไปน่าจะเป็นศาลเจ้าแล้วล่ะนะ ถนนเส้นนี้นะบ้านเขาแบบดูคลาสสิกดีจังเลยนะหมามานะ
คือดูแบบ
บ้านแบบโบราณนะ
ใช่ แล้วดู
เออ
ทำดีอะไรเงี้ยมีหน้าจั่วมียื่นมีอะไรไม่ใช่เรียบๆ
เออ อืม น่าเดินน่าเดิน
ใช่
สนุกเลยอ่ะอืม ของขายเยอะไปหมด อืมโอ้ยนี่เนื้อเนื้อมัตสึสกะหรือเปล่าหมามาคะ ฮะ เฮ้ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ สักหน่อยไหม สักหน่อยไหม สักหน่อยไหม
มีด่านเหรอ
ฮะ ไม่มัตสึสกะแล้ว เนี่ยเนื้อย่างแปดร้อยเลยเหรอโอ้แพงแล้วเนี่ยฮะไม้หนึ่งแปดร้อยเลยเหรอ อ่าสั่งไว้แล้วนะคะ มองไม่ค่อยเห็นนิดหน่อยอ่านี่ของเราค่ะปิ้งอยู่ค่ะ อ่าอาริกาโตไซมาสมาแล้ว มาแล้วหยิบขึ้นมาดูสิ หยิบขึ้นมาดูสิโอ้โห อะไรอะไร
เมื่อกี้หนูเห็นหมาวิ่งผ่านแล้วนะ
เดี๋ยวขอดูสิดูหน้าตามันเป็นไงโอ้โหเหมือนหมูปิ้งเนี่ยแหละไม้ละสองร้อยนะสามร้อยเอาละค่ะพร้อมแล้วนะ
ไม่ใช่กินหมาไม่ใช่กิน
เป็นไงเกต
อร่อยไหม ฮะ
หมาลองเอง แค่เหมือนพีด้า
อืม อร่อย จริงๆคนญี่ปุ่นเมื่อกี้ถามเขาอะเขาบอกว่ามันเป็นเกรดเดียวกันฮิดะกับ
อืม แต่แค่คนละเมือง
ฮิดะกับมัตสึสกะเนี่ยถือว่าเป็นเหมือนจะมวยก็คือแบบว่าสูสีกันมาก
อ่าอ่าอ่า
แล้วแต่คนจะชอบแต่ว่า ส่วนตัวเทว่า
หนูชอบทั้งสองเลย
ชอบฮิดะมากกว่าใหญ่ไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจปล่อยก่อนแป๊บนึงโอ้ใจไม่ปล่อย
เอ้ยระวังหกนะ
ไม่เป็นไรหรอก ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล คนนุ่มมากเลยคนนุ่มมากเลย
นี่ปลาฉลามหัวค้อนค่ะ
เฮ้ยขายแล้วเนี่ยสามสามหมื่นหก
โห
หมื่นสองเลย
นี่ค่ะ
เออ
ปลาเขาก็ย่างเป็นแบบนี้
ปลาย่าง
นี่ย่างกันกรุบกรุบกรุบเลยนะ
ปลาดาบยังมี
เอาไหม
ไม่เอา
<laughs> คนอื่นเขาได้กินของกันไปหมดแล้ว จับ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 มีหมาม้ายังไม่ได้กินอยู่คนเดียว
ก็กินสิ
มาใช้
เดี๋ยว
โกโก้ร้อนกันไหมชาเขียวร้อนก็ได้
ไม่ไม่มีอะดิอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูดีกว่าว่าแม่แอนจะได้อะไร
หนูอะ เป็นพวกที่กินได้หมดอยู่ฝั่งไม้อยู่ฝั่งปลาเวลาปลาซื้อ
อย่าเลยตะกะ
ไปดูร้านนี้ก่อน
<laughs> อุ้ยนี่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 ไก่ทอดค่ะ ตอนนี้ขายไก่ทอดนะ นี่ปลาหมึกกับกุ้งเนี่ย โอ้โห ดูสิ อันนี้เป็น mock up นะ อันนี้ก็จะเป็นบรรดาคนที่แบบหลั่งไหลมานะคะ จริงๆต้องบอกว่าคนเยอะแต่ก็ยังถือว่าเดินสะดวกหลวมๆไม่ได้แน่นเบียด
อ่ะกว่ากว่าจะหลุดถนนช้อปปิ้งอ่ะมาได้ก็
แวะแล้วแวะ
แก่มา <laughs> เสียเวลาพอสมควรนะอ่ะแต่ยังไงเราก็มาถึงแล้วค่ะ
จะแวะอีกร้านน้ำหมาบอกไปก่อน
ฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะอันนี้ก็มาถึงศาลเจ้า ISE Jingu นะคะจิงกูนะคะซึ่งศาลเจ้านี้มีความสำคัญมากๆมากที่สุดใน ในญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะคะมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สองพันปี
เล่าให้หน่อย
นะฮะ
เล่าให้ฟัง
สองพันปีมีเวลาฟังแค่ไหนฮะ
มีเวลาฟัง
เอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ยก็เปรียบเหมือนวัดพระแก้วของเมืองคนไทยแล้วกันเนี่ยนี่นะ
เนี่ยขนาดอยู่
เออ เออแล้วก็เป็นศาลเจ้าที่ใหญ่มากนะพื้นที่จะใหญ่มาก
ขอพรได้ทุกเรื่องที่อยากจะขอแล้วก็
โอเค
แล้วปามาก็มีเรื่องที่จะบ่นไว้แล้วด้วย
ศักดิ์สิทธิ์มากๆ
ใช่อ่ะงั้นเดี๋ยว ไปกันเลยดีกว่าเนาะนี่ข้ามสะพานนี้ไปนะ อ่า นี่นะฮะตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะฮะต้องข้ามไป
เราอยู่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานไปแล้วก็จะมีที่เดิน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 เด
เออกว้างอิยู่พอสมควรเนาะอ่ะไปดีกว่าค่ะไม่เสียเวลาไปเลย
น ใช่ค่ะ
ศาลเจ้านะคะก็ล้อมด้วยแม่น้ำอีกทีหนึ่งทำให้ดูสงบ แล้วก็ดูยิ่งใหญ่ อ่าสะพานแห่งนี้นะคะที่เราเดินข้ามมาเรียกว่า
สะพานไม้นะคะ เรียกว่าอูจิบาชินะคะ
อ๋อแล้วก็ข้ามแม่น้ำอิซูซุกาวะค่ะเป็นอะไรอิซูซุไทยก็ไม่รู้นะ
อ่าส่วนข้ามแม่น้ำอิซูซุกาวะค่ะ
<laughs> รถอิซูซุ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
อ่ะแต่ตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูปที่สวยเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ด้านสองข้างทางนะเป็นสวนญี่ปุ่นฮะ สวยมากเลย อ่าเห็นถังสวยๆอยู่ตรงนี้นะฮะ
สิ่งหนึ่งนะคะที่เรามักจะเห็นเวลาเราไปตามศาลเจ้าต่างๆ ก็คือจะเห็นเป็นเป็นแผงแบบนี้ อันนี้คือถังสาเกนะคะ
ถังสาเกเหรอฮะทำไมต้องมาตั้งหน้าหน้าศาลเจ้าด้วยฮะ
เราถามคนญี่ปุ่นว่าทำไมต้องตั้งทำไมต้องมีสาเกนะคือเทพเจ้าชอบ ดื่มสาเก
อ๋อ
ก็เลยเหมือนเป็นเครื่องเส้นไหว้ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อโอ้แต่ว่าถังเขามีลวดลายนะสวยงามนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งสีสันในการมาเที่ยวญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ไม่สนใจอะไรเล่นกันนะฮะ อ่ะตามธรรมเนียมญี่ปุ่นนะฮะ จะเข้าตะศาลเช่าก็ต้องล้างล้างมือกันก่อนนะฮะชำระ
แล้วก็ล้างด้ามลงมา
อ๋อชำระขี้ไก่
ชำระขี้ไคลออก
ปากด้วยนะ
อ๋อบ้วนปากเลยเหรอคะโอ้
ด้วยเหรอ
น้ำอย่างเย็น <laughs> กายอยากกินกายฮะ
อย่าทิ้งอย่าทิ้ง
อ่าแล้วพอคนญี่ปุ่นนะคะถ้ามา ที่เสาโทริอิปุ๊บจะลอดปุ๊บให้ก้มหัวเล็กๆคำนับให้ความเคารพกับสถานที่นะฮะ อืม ถัดเข้ามาอีกนิดนึงนะคะเลี้ยวขวามาจะเจอกับแม่น้ำอิซูซุกาวะเมื่อกี้ฮะ
แม่น้ำ ใช่
อันนี้อิซูซุไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะฮะแต่ว่า
ฮอนด้ายามาฮ่า
อันนี้ ก็จะมีเขาเรียกว่า
มีโนโยเหรียญด้วยค่ะ
เอ่อแม่น้ำสายนี้เนี่ยขึ้นชื่อว่ามันใสเห็นไหมเราจะเห็นได้ว่ามันใสเห็นพื้นเลยอ่ะ
จะบอกว่าเป็นแม่น้ำที่ ใช่ สามารถล้างมืออะไรอย่างนี้ได้
เออ ล้างมือมือแข็ง <laughs> โอ้โหโยนเหรียญกันได้ด้วยเหรอคะอืมโอ้โอ้ได้ไหม
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> นี่น้ำมันใสมากเลยเกสดูสิ เห็นไหม
เขาให้โยนเหรียญไปได้ด้วย
เออเขาเออไม่รู้เหมือนกันอะทำไมคนญี่ปุ่นโยนเหรียญเข้าไปมือลอง ลองดูลองดู
เออหนูกลัวน้ำ
อ่าลองดูลองดู
อุ่นๆอะไรแล้วกาย
อุ่นเหรอ
อุ้ยอุ่นบ้ายัง
เย็นเจี๊ยบเลย
อุ่น <laughs> อุ่นหรืออุ่นหรือเย็นเนี่ยตกลงอะ ฮะ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะมือชาไปแล้ว มามาจะตั้งใจบนเรื่องอะไรป่ะฮะ
บนเรื่องงาน
บนเรื่องลูกไหมฮะมีลูกคนที่สามไหมฮะเอาไหม
งาน งานนั้นทำเองได้
ทำเองได้แน่ใจเหรอฮะ
เออ
แน่ใจเหรอ
ได้เออหรือมันผอมหมดแล้ววะ
เฮ้ยแก่ป่านนี้ปั้นไหวเหรอ
เขาเรียกว่าเป็น
ฮะ
main sanctuary ก็คือเหมือนเป็นที่สถานที่หลักของที่นี่เลยนะคะ
เออ เออในการทำพิธีกรรมเนาะ
ซึ่งข้างบนเนี่ยถ่ายรูปไม่ได้
ทางนั้นเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากนะคะเขามีป้ายห้ามถ่ายรูปดังนั้นเราก็จะรักษากฎนะคะเราก็จะไม่ถ่ายเหมือนกันก็เดี๋ยวออกมาเล่าให้ฟังกันว่าเป็นยังไงนะถ่ายไม่ได้จริงๆนะคะจากจุดนี้นะคะ
ใช่
อ่ะหลังจาก
ตรงนี้
ดู main sanctuary แล้วนะคะนี่เดินออกมาหน่อยอย่างเงี้ย
โอ้ยม้าตัวใหญ่มาก
มีม้าด้วยค่ะทำไมฮะ ฮะ
นี่หนูก็เอาม้ามา
ไม่รู้ว่าทำไม
อะไร
ม้ายูนิคอร์น
<laughs> ขอมีส่วนร่วมนิดนึงก็ยังดีนะโอ้นี่มีปลาคาร์ฟด้วยค่ะอืม พวกนี้เนี่ยตัวผู้หมดเลยนะคะหมอมา
ทำไมอ่ะ
อ่าก็ปลาคาร์ฟไงไม่ใช่ปลาครับไม่ไม่ใช่ปลาค่ะ
ตัวไหนมันเป็นตัวเมียกันก็ปลาคะแหละ
<laughs> ฮะ ไม่ไม่มีมีปลาปลาคาร์ฟ เที่ยวศาลเจ้าเสร็จขอเดินต่ออีกปองแปงปองแปงอ่ะฮะนี่ร้านนี้ขาย gift shop gift shop อ่า gift shop ราคาแพงไหมเกส
ไม่รู้ยังไม่
อ่านี่แถวนี้เขามีขายน้ำส้มแบบเจาะแบบเหมือนร้านมะพร้าวของเราเลยอย่างนี้มีเป็นรูอย่างนี้ เออ ซึ่งเป็นแบบนี้ฮะ เออคั้นกันสดๆอย่างนี้ โอ้โหปั่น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 ยิงด้วย เฮ้ยอยากกินไหม อ่าได้มาแล้วได้มาแล้ว
มาแล้วค่ะ ส้มหนึ่งลูก
ได้มาแล้ว
สี่ร้อย ให้ซูมดูน้ำเนี่ยมันน้ำน้ำจริงนะ
โอ้น้ำจริงเลยคนคั้นสดๆฮะ
ปั่น
แพงไปนิดนะอร่อยไหม ฮะดีเหรอ อ่านี่อันนี้นะคะเป็น โมจิส้มโอ้โห แปลกมากเลยของคนญี่ปุ่นนี่ขยันหลอกเงินเรามากเลย ทีละสี่ร้อยทีละสี่ร้อย
คือเราเคยกินแต่โมจิไส้สตรอเบอรี่ใช่ป่ะ
เออ ไอ้นี่มอสีไส้ส้มเลย
ซึ่งมันจะหุ้มถั่วแดงอยู่ชั้นหนึ่งแต่อันนี้เป็นโมจิไส้ส้มเพียวๆเลยค่ะ
เออ โอ้ไม่ธรรมดา คือ
ลองไม่ลองไม่เอาดีกว่ากลัวเลอะอะ
มันเยอะแล้วอ่ะ อ่ะก็ขอจบคลิปนี้ไปนะคะเดี๋ยวคลิปหน้า
ISE Jingu นะคะ
เอ่อคลิปหน้าจะพาไปดูอาม่าดำดำน้ำหนาวหนาวจับ
อ่ะเอามา
ล็อบสเตอร์กับหอยให้เรากินอ่ะโอเคบ๊ายบายค่ะ กายอร่อย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย